สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับอาจารย์ก๊อฟถวันวงศ์สวรรค์นะครับในรายการ The Master'Piece รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับนักคิดนักออกแบบมากมายหลากหลายวงการนะครับกับผลงานที่ดีที่สุดของเขาเหล่านั้นหรือ The Master'Piece นะครับ และวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับดีไซเนอร์นะครับซึ่งเป็น The Master ของเรา เราจะไปเรียนรู้กันว่าของธรรมดานะครับซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าไม่มีค่าอะไรนะครับอยู่ทั่วไปนะครับสามารถมาประดิษฐ์ สามารถเอาดีไซน์มาสร้างสรรค์นะครับใส่ให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่อย่างไรได้บ้างนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับคุณเป๋TAMDAนะครับหรือคุณธนวัฒน์มณีนาวาไปชมกันเลยว่าของธรรมดานะครับเมื่อบวกความคิดสร้างสรรค์จะเป็นอย่างไรไปพบกันเลยครับ
You called me after midnight, must have been three years since we last spoke. I slowly tried to bring back the image of your face from the memory so old. I tried so hard to follow, I didn't catch a half of what had gone wrong. Said I don't know what I can save you from. I don't know what I can save you from.
อ่าชื่อเป๋ครับธนวัฒน์มณีนาวาครับผมเป็นคนจังหวัดกรุงเทพครับเยื้องๆไปทางนนทบุรีนิดเดียว คือแบรนด์TAMDAมันเหมือนกับถ้ามันเปรียบเหมือนคนน่ะมันจะเป็นคนที่ ซื่อๆอ่ะแล้วก็ขี้เกียจขี้เกียจคือเอาอะไรง่ายๆแต่ใช้ใช้วัสดุที่แบบเฮ้ยจริงแล้วไม่ต้องใช้นี่มาทำเอาอันนี้มาทำได้อะไรเงี้ย ที่บ้านผมนะครับมีพี่น้องสี่คนนะครับผมเป็นคนสุดท้องครับ คุณพ่อคุณแม่รับราชการ คือพี่มีพี่น้องสี่คนใช่ไหมครับแล้วก็พี่เป็นคนสุดท้องผู้ชายล้วนเลย แล้วก็พ่อแม่ก็จะเห่อคนแรกล่ะก็จะมีของเล่น คนโตมีมีก่อนเลยคนที่สองมีน้อยหน่อยคนที่สามนิดเดียว คนที่สี่ไม่มีเลย <laughs> พี่ก็เล่นดินเล่นทรายตั้งแต่เด็กแหละคือพี่พี่เป็นคนไม่ค่อยง้อแหละ เออไม่ได้น้อยใจนะเป็นคนแบบเออ ก็เอาของเล่นพังๆของมันมาแหละไอ้คนโตมา เอามามารวมบางทีก็กลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่เหมือนใครนะเพราะเอาไอ้จากไอ้เศษหุ่นไอ้คนตัวนี้มาไอ้ตัวนี้มาประกอบกันอะไรเงี้ย บางทีไม่มีของเล่นเลยนะ พี่เอากระทั่งแบบว่าเนี่ยมะม่วงชมพู่ มาเขียนตาเขียนอะไรเป็นหุ่นยนต์อะไรของพี่เองอะตั้งแต่เด็กละคือแล้วเราจะเราจะเราเป็นคนช่างสังเกตอะไร เสมอเสมอคือแบบ เอาของนี่มาทำเล่นเองตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆพี่ ก็เล่นดินเล่นทรายครับแล้วก็ สนใจสนใจงานศิลปะนี่แหละชอบวาดรูปแล้วก็ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนนะไม่รู้จะเป็น ออกแบบหรือ เป็นจิตรกรอะไรก็ยังไม่รู้ตอนนั้นตอนเรียนผมเรียนมัธยมที่โรงเรียนเทพศิรินทร์หกปีเลย แล้วก็พอจบมัธยมก็ไปต่อปริญญาตรีที่ วิทยาลัยครูสวนนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ ถามตัวเองก่อนเลยฮะคือพี่พี่ชอบวาดรูปอ่ะพี่ก็เลย ก็คง ก็คงคงมาเรียนศิลปกรรมอะไรเงี้ยเพราะว่านึกอะไรไม่ออกเหมือนกันแต่ว่ามีความสนใจในศิลปะแน่นอนก็คืองั้นก็พุ่งเป้าไปที่ศิลปะ
I sat down, said I don't wanna suffer, but she told me she had nothing to offer no more.
ตอนเรียนศิลปะแทบไม่ได้แตะงานศิลปะเลย <laughs> วันๆไปสนุกเล่นคือแบบ วันๆทำกิจกรรมแต่เราจะมีเพื่อนมากแล้วเราก็ เราได้เดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำอะไรที่เราเหมือนได้ค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไรด้วย
Now that I know that I did not, I didn't know. Now that I know that I did not, I didn't know. Now that I know that I did not know you then.
ชอบตกแต่งบ้านชอบของดีไซน์ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่มีเงินเพราะฉะนั้นไอการที่เราทำอะไรพวกเนี้ยคือมันเหมือนกับ พอเราไม่มีเขาเรียกไม่มีตังค์ซื้อของดีไซน์ดีๆอ่ะเราก็ทำมันซะเองเลย โดยโดยเรามองจากของที่มันใกล้ตัวเรานี่แหละทำให้มันคล้ายๆกันตอนนั้น ตอนเรียนนี่ ไม่เมาเหล้าก็ ทำงานส่งอาจารย์แบบเผาเอาเผาเอาเลยคือแบบว่าอาจารย์สั่งงานไว้ตรงนี้ เดี๋ยว คืนก่อนส่งงานค่อยทำ อ่าแต่พอตอนโตเนี่ย มันก็จะมีเผาบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันก็จะมีความรับผิดชอบ เพิ่มขึ้น
Using the guardian as a shield to cover my thighs against the rain. I do not mind about my hair.
อ่าเป็นครีเอทีฟงานโฆษณาแต่ว่าในส่วนของ เขาเรียกอะไร below the line ไม่ใช่ above คือไม่ใช่หนังเป็นจะเป็นอีเวนต์จะเป็นพวกที่แบบ เป็นแลนด์มาร์คเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่ถ่ายทำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกพิเศษเป็นอีเวนต์เป็น จัด display อะไรอย่างเงี้ย
Retracing your steps till you know. Have no fear, your wounds will.
คือตอนที่ก่อนที่พี่เรียนจบอะพี่เป็นพิธีกรคอนเสิร์ตด้วยก็คือผมยาวแล้วก็ไปร้องเป็นพิธีกร คือเมื่อก่อนมันจะมีเขาเรียกอะไรอะคอนเสิร์ตเข้าไปตามโรงเรียนนะครับมัธยมแล้วพี่ก็เป็นพิธีกร กับเพื่อนคือเพื่อนมันเป็น มันเป็นเหมือนนักร้องที่ชนะโค้กมิวสิกอวอร์ด คราวนี้มันหาตัวฮาฮาตัวตลกก็เอาพี่ไปด้วยเป็นพิธีกรไปตามโรงเรียนพอเราไปทำงานอีเวนต์อะไรอย่างเนี่ย ซัพพลายเออร์ก็จะเห็นแววเรา ก็มีเอเจนซี่เนี่ย จ้าง organize นี่อีกทีหนึ่ง แล้วเขาก็
I wish I could travel over
มาเห็นแววเราอะไรเงี้ยว่าจบอะไรศิลปะเราเฮ้ย
water sound.
ช่วยไปทำ art ได้ไหมช่วยไปคิดงานได้ไหม ก็เลยได้เข้ามา
I wish I could travel over ground to where all you hear is water sounds, to capture and keep inside of me. Failure.
ทำงานโฆษณาไปพักๆพักหนึ่งพักใหญ่ๆก็เริ่มเบื่อมันมันเบื่อมันเริ่มอิ่มตัวครับ
Retracing your steps till you know. Have no fear, your wounds will heal.
อันนี้คือความสนใจที่เป็นมาตั้งนานแล้วคือเวลาเรามีบ้านหรือมีห้องเราก็จะตกแต่งอะไรของเราทำของอย่างมีวันเกิดเนี้ยจัดปาร์ตี้ก็จะทำโคมไฟที่แบบเอาของใกล้ตัวมาทำเอาเพื่อนๆที่บริษัทก็จะมา โป้งโป้งโป้งชึ่ง ก็ <laughs> ก็เห็นโคมไฟเอ้ยไอ้เป๋นี่ทำจากอะไรวะคือทุกคนก็จะแบบสนุกกับการที่ว่าถ้ามางานปาร์ตี้ไอ้เป๋เนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีอะไรแบบที่นั่งพิสดารโคมไฟประหลาดให้ดู จากงานปาร์ตี้เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นโคมไฟของเราเห็นที่นั่งเห็นการตกแต่งก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ทำ คือตอนแรกๆยังไม่มี Facebook ถูกไหมคือพี่แก่มาก <laughs> คือตอนนั้นไม่รู้จัก Facebook ด้วยเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย ทำ Facebook สิแล้วแบบทำเพจขึ้นมา เพจทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำเองนะเพราะทำไม่เป็นก็มีน้องทำให้ก็บอกเฮ้ยมึงรวบรวมพวกเนี้ยของพวกเนี้ย ลงไปสิทำไมเก็บไว้คนเดียวทำไมอะไรเงี้ยให้คนอื่นเขาดูบ้างอะไรเงี้ย เราก็เอ้ยบางชิ้นเราก็ห่วงนะเราเราอยากทำขายอะไรเงี้ยในอนาคต ก็มีเพื่อนหนึ่งบอกว่าเออไม่ต้องหรอกบางทีงานดีไซน์บางอย่างมันก็ต้อง เผื่อแผ่คนอื่นบ้างวะอะไรเงี้ย ก็เลยทำเพจนี้ขึ้นมาเป็นTAMDA